กลับมาในช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับกับผมการุณชางประยูนครับในรายการ Giff me five ครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ครับเราจะกลับมาพูดคุยกันครับเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ดีๆครับเพื่อสุขภาพที่ดีเช่นเคยครับเราได้รับเกียรตินะครับช่วงนี้ครับจากเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีครับสวัสดีครับคุณนุกครับคุณนุกครับวันนี้มีอะไรดีๆมาเล่าให้เราฟังอีกแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ถ้าพูดในเรื่องของริ้วรอยนะคะ จริงๆแล้วถ้าพูดถึงริ้วรอยเนี่ย
ครับ
สาเหตุหลักของการเกิดริ้วรอยก็คือการที่คอลลาเจนหรือว่า
อืม
คอลลาเจนเนี่ยมันหายไปใช่ไหมคะทำให้ผิวหนังยุบตัวเกิดเป็นริ้วรอยขึ้นมา
ครับ
ฉะนั้นถ้าจะพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของปัญหาเรื่องริ้วรอยนะคะ
ครับ
ก็ต้อง
ครับ
ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวคอลลาเจนนั่นเอง
ต้องมันขาดก็เติมมันเข้าไป
ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งของเราเนี่ยจะเป็น Giffarine Abalone นะคะคอลลาเจนไฮยาซีรั่มจะมีทั้งแบบที่สำหรับผิวทั่วไปหน้ากับผิวบริเวณรอบดวงตาค่ะแยกออกจากกันนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าผิวบริเวณรอบดวงตาเนี่ยต้องการเติมเต็มที่มากเป็นพิเศษ
ครับ อื
สังเกตง่ายๆว่าริ้วรอยเนี่ยจะเกิดที่บริเวณรอบดวงตา
ม มาก่อนมาก่อนฮะ
เป็นอันดับแรกเลยใช่ค่ะ เพราะฉะนั้น abalone ซีรั่มไฮยาเนี่ยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะสามารถเติมเต็มริ้วรอยได้
ครับ
โดยที่ abalone คอลลาเจนของเราเนี่ยเป็นคอลลาเจนที่เรียกว่าสกัดเย็น
ครับ
จากหอย abalone ซึ่งเขา
อืม
พิสูจน์มาแล้วว่าการสกัดเย็นเนี่ยมันทำให้โครงสร้างคอลลาเจนที่ที่ได้ออกมาเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์ใกล้เคียงกับผิวหนังของเรามากที่สุด
ครับ ครับ
แล้วก็การกัดสกัดคอลลาเจนจากหอย abalone เนี่ยยังทำให้ช่วยกระตุ้นเซลล์ไฟโบรบลาสต์หรือว่าเป็นเซลล์ที่ในการสังเคราะห์คอลลาเจนเนี่ยให้ทำหน้าที่ได้อย่างดีสมบูรณ์ได้ด้วย
ครับ อืม ครับ อืมครับ
อ่ามันก็เหมือนกับเป็นการเติมคอลลาเจนให้กับผิวพร้อมกับกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของผิวไปด้วยค่ะ
ครับ ครับ
อืม
ครับก็คือ abalone เนี่ยมันคือหอยเป๋าฮื้อ
ใช่ค่ะ
abalone คอลลาเจนมันคือคอลลาเจนที่สกัดเย็น จากหอยเป๋าฮื้อใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
abalone คอลลาเจนไฮยานี่คือมันมีส่วนผสมของ
ของ hyaluronic acid ใช่ค่ะซึ่ง
hyaluronic acid ใช่ไหมครับ face serum ก็คือเนื้อของมันเป็นเซรั่มคือเนื้อบางเบาเอาไว้สำหรับทาบริเวณ
ใช่
ผิวหน้า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลย เพราะว่าเนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยเป็นเนื้อที่เรียกว่าเป็นสูตรเจลอะค่ะฉะนั้นเราเป็นสูตรเจลเนี่ยเขาจะใช้น้ำเป็นส่วนประกอบหลักฉะนั้นเนี่ยเหมาะกับทุกสภาพผิวเลย
อืม ครับ อ่าอ่าอ่า ครับ
อ่าถ้าผิวมันมากๆเนี่ยค่ะใช้ตัวเดียวก็พอแล้วแต่ว่าถ้าผิวแห้งหรือว่ามีแนวโน้มว่าจะแห้งหรือว่าริ้วรอยเกิด
ฮะ ครับ ครับ
fine line ง่ายอย่างเงี้ยก็ต้องใช้ร่วมกับตัวอื่นตามไปด้วย
ฮะ เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว
ค่ะ
มีแนวโน้มจะแห้งเนี่ยมันเป็นไงคุณนุ๊ก
<laughs> มีแนวโน้มจะแห้งคืออายุมากขึ้น
อ๋อ
ใช่ค่ะ คืออายุมากแล้วอาจจะสัก สามสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยมีแนวโน้มที่จะผิวแห้งขึ้นเรื่อยๆแล้ว เพราะว่าต่อมไขมันใต้ผิวหนังเนี่ยทำงานน้อยลง
ครับ
อืม
วิธีการใช้ใช้ไงคุณนุ๊กฮะ
ใช้ง่ายมากก็คือปั๊มใส่มือนะคะ แล้วก็
ฮะ
อาจจะวอร์มเบาๆ แล้วก็ทาทั่วหน้าได้เลย
อืม
เวลาลูบก็คือลูบขึ้นนะคะ ให้ต้านแรงโน้มถ่วง
ครับ การวอร์มคือการพอบีบใส่ฝ่ามือแล้วเนี่ยคือให้วนวนวนแบบนี้สักนิดนึง
อืม วอร์ม อ่าใช่ ใช่นิดนึงค่ะเพื่อให้ไม่นานค่ะ
นานไหมคุณนุ๊ก
นิดเดียวเท่านั้นเองเพื่อให้อุณหภูมิของ เอ่อผลิตภัณฑ์เนี่ยใกล้เคียงกับอุณหภูมิของร่างกายของเรากัน
อ๋อ
ใช่ซึมซาบก็น่าจะดีขึ้นด้วยใช่ค่ะ
อ๋อ คือถ้ามันเป็นอุณหภูมิเดียวกับเราปั๊บเนี่ยการซึมมันดีขึ้นใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะน่าจะดีขึ้นด้วยใช่ค่ะ
อ๋อเป็นอย่างงั้นเองครับแล้ววิธีการเก็บรักษาล่ะครับคุณนุ๊กครับ
อืม ตัวนี้แนะนำว่าให้เก็บในตู้เย็นนะคะเพราะว่าเนื่องจากเขาเป็น
อืม
abalone คอลลาเจนอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นคอลลาเจนสดอะสกัดมาสดเพราะฉะนั้นการรักษาคุณค่าของเขาที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการเก็บไว้ในตู้เย็นใส่ตู้เย็นไว้ได้เลยค่ะอืม
ครับ อ๋อ ครับ แล้วต้องเก็บ สี่ องศาเหมือนตอนสกัดไหม?
ไม่จำเป็นค่ะสี่องศานี่ freeze แล้วนะ
<chuckles> คือเก็บ
อาจจะต้อง warm นานหน่อย
<chuckles> ผมว่าอาจจะต้องให้มันละลาย ก่อน นะครับ คือเก็บเก็บในตู้เย็นปกติ
<laughs> ค่ะ อืมใช่ค่ะ
อาจจะเป็นช่องที่เขาแช่ แช่ผักข้างล่าง อะไรแบบนี้ก็ได้ใช่ไหม?
เออไม่จำเป็นค่ะเก็บในตู้เย็นช่องปกติเลยเวลาเปิดตู้เย็นมันจะมีฝั่งที่ให้เก็บเครื่องดื่มถูกไหมคะเออเก็บไว้ตรงนั้นก็ได้ช่องไข่ก็ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋ อ ๆ ๆ ไว้ตรงนั้นก็ได้ไว้ตรงนั้นก็ได้ เออ ก็ได้เหมือนกันคือคือเก็บในความเย็น
เออใช่
อุณหภูมิที่เย็น
ใช
ๆดีกว่า
่ใช่ค่ะ
เหตุผลเพราะว่าเขาสกัดเย็น
อืม
เราก็อยากให้เขา
อืม มีคุณค่าครบถ้วนอยู่แบบนั้นนะคะมันก็เป็นการรักษาตัวนี้ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าอยู่ในอุณหภูมิห้องได้ไหมได้แต่คำว่าอุณหภูมิห้องเนี่ยจะเป็นอุณหภูมิที่อยู่ในช่วง
อืม อืม
ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
อืม
ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยถ้าไม่ได้เปิดแอร์ในห้องตลอดเวลาเนี่ยค่ะอุณหภูมิสามารถขึ้นไปได้ถึง
ครับ ครับ
สามสิบห้า องศาได้เลย
อ๋อ
ฉะนั้นมันจะค่อนข้างร้อนไปนะคะเพราะฉะนั้นการคงตัวของเขาเนี่ยที่ดีที่สุดก็คือเก็บในตู้เย็นดีกว่าอืม
อือ ๆๆๆ ๆ ๆ โอเค คราวนี้แบบทาหน้าสำหรับเซรั่มสำหรับทาหน้า Abalone Collagen Hya Face Serum
ใช่ ใช่ค่ะ
วิธีการทาคือ warm ครีมสักนิดหนึ่ง
เออ
แล้วก็ลูบขึ้น
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็น Eye Serum ล่ะครับ
ตัว Eye Serum เนี่ยก็จะมี abalone คอลลาเจนเหมือนกันพร้อมกับ
ครับ
Hyaluronic Acid
ครับ
แต่ว่าเขาใส่ตัว Hyaluronic Acid หรือว่า
อืม
Hyaluron ที่เราเรียกกันเนี่ยนะคะ
ครับ
ในปริมาณที่มากกว่าเพราะว่าบริเวณผิวรอบดวงตาเนี่ยต้องการเขาเรียกว่าความชุ่มชื้นมากกว่า
อืม กำลังจะถามเลยว่ามันต่างกันยังไงอืม
อืมต้องการการเติมเต็มมากกว่าจริงๆแล้วตัว ไฮยาลูรอนหรือว่า Hyaluronic Acid เนี่ยนะคะเป็นตัวที่เรียกว่าคล้ายๆกับเป็นฟองน้ำให้ผิวคือช่วยอุ้มน้ำให้กับผิวทำให้ผิวเนี่ยมันดูเต่งตึง
ครับ อืม อือ ๆๆ ครับ
นึกออกไหมคะเวลาฟองน้ำไม่มีน้ำเนี่ยมันจะเหี่ยวแล้วก็หย่อนยานเสียรูปทรงอ่ะ
ครับ อา ๆ ๆ ๆครับ ครับ
อ่าแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีน้ำเติมเต็มเนี่ยมันก็คือทำให้อุ้มผิวทำให้เรียกอะไรทำให้มันดูเต่งตึงเปล่งปลั่งขึ้นมาอ่าซึ่งตัวไฮยาลูรอนเขาจะมีหน้าที่แบบนั้นใช่ค่ะ
อืม อืม ๆๆเขาจะฟูขึ้นอืม อืมครับ
อืม
คราวนี้คุณนุ๊กครับ เอ่อ แบบสำหรับที่ทารอบบริเวณรอบดวงตาเนี่ยที่เป็น
อืม
Eye Serum เนี่ยครับ
ค่ะ
เวลาใช้เวลา warm ครีม เขาจะต้องทำยังไงดีอะครับ ใส่มือบีบ กลัวป้ายไม่หมดมือเสียดาย หรืออะไรอย่างเงี้ย มันมีวิธีการยังไงไหมครับ?
ง่ายมากเพราะว่าอันนี้ออกแบบมาเป็นหัวปั๊มนะคะวิธีใช้ก็ง่ายนิดเดียวคือปั๊มใส่นิ้วนางให้ใช้นิ้วนางเป็นหลักเพราะว่านิ้วนางเป็นนิ้วที่มีน้ำหนักน้อยที่สุด
อืม ครับ ทำไมครับ? อ๋อ
แต่ว่าคือคือเขาเรียกว่าอะไรน้ำหนักน้อยแต่ว่าเราเรา
ครับ
move มันได้ดีอะเราเคลื่อนไหวมันได้ดีถ้านิ้วก้อยอาจจะไม่ถนัดอะค่ะมันเล็กเกินไปก็คือใช้นิ้วนางดีที่สุดแล้วก็เออปั๊มใส่มาใส่ที่นิ้วนางเสร็จแล้ว warm นิดนึง
อา ครับ ครับ อืม นิ้วนางนิ้วนาง
warm นิดเดียวเท่านั้นนะคะแล้วค่อยๆแตะรอบดวงตาค่ะแตะขึ้นไปบนเออเขาเรียก
อืมวอร์มนิดหนึ่ง เปลือกตาเปลือกตา
eyelid เปลือกตาชั้นข้างบนได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือแตะแตะตั้งแต่ข้างล่าง
อืม อืมใช่
ข้างหัวตาไปหางตาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่อยๆแตะไปใช่
แล้วค่อย ๆไล่ขึ้นไป แล้วค่อย ๆ ไล่ขึ้นไปคราวนี้เวลาทา
ค่ะ
อ่า เขาเรียกว่า
ไม่ต้องชิดขอบตานะคะ ประมาณอยู่ตรงช่วง
ห่างๆใช่ไหม
ไอ
กระเปาะ กระเปาะตานี่ไหมฮะเบ้าตาตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เบ้าตาเออ
เอ่อ คราวนี้เวลา เวลา เวลาที่คุณผู้ชมบางท่านเนี่ยเวลาใช้ eye gel หรือ eye cream วิธีการใช้บางคนเนี่ยจะใช้แบบพอ พอบีบใส่มือปั๊บวน ถูกต้องไหม
เออวนยังไงคะวนอย่างนี้เลยจริงๆการวนเนี่ยถ้าเบาๆ
วนอย่างเงี้ยวนอย่างเงี้ยถูกต้องไหม อ่า
มันก็ไม่มีไม่ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่แต่ว่าปกติแล้วเราจะไม่ค่อยเบา
ฮะ
<laughs> เหมือนแบบมันนะคะ <laughs> เริ่มเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นให้เน้นการแตะดีกว่า
เออเริ่มมา
คือการแตะเนี่ยมันเป็นการกดทำให้ตัวเจลเองเนี่ยซึมซาบสู่ผิวได้ดีขึ้นเหมือนผลักเขาเข้าไปอะค่ะแล้วก็
อาอาอา อ๋อ ฮะ
การเพราะว่าเวลาเราถ้าเราลากผิว
อ่า ลากผิว
แรงๆเนี่ยมันจะเกิดการเสียดสีมากขึ้นทำให้ผิวของเราเนี่ยยิ่งเกิดริ้วรอยได้ง่ายมากขึ้นนะคะฉะนั้นค่อยๆแตะเบาๆดีกว่า
อืม อ๋อครับ ครับ เพราะฉะนั้นเฉพาะบริเวณรอบดวงตา
อืม ค่ะ
ค่อยๆแตะใช้นิ้วนาง
ใช่ค่ะใช้นิ้วนางที่มีน้ำหนักน้อยที่สุดค่ะ
ใช้นิ้วนางแตะนะครับ มันจะมีน้ำหนักน้อยที่สุดในบรรดาโป้งชี้กลางก้อย
อืม อ่าใช่ค่ะ
นะครับ อ่ะ คราวนี้ขยับไปผลิตภัณฑ์ตัวอื่นบ้างครับคุณนุ๊กครับ
ค่ะก็ถ้าในเรื่องของริ้วรอยอย่างที่บอกไปว่าคอลลาเจนเนี่ยเป็นสาเหตุหลักแน่นอนคือการสูญเสียคอลลาเจนทำให้เกิดริ้วรอยค่ะ
อืม ครับ ครับ
แต่ว่านอกจากนี้เนี่ยมันยังมีการเกิดริ้วรอยที่เกิดจากการแสดงอารมณ์
อ่า
คืออาจจะมีริ้วรอยที่เขาเรียกว่าเวลาเราแสดงอารมณ์มากๆเนี่ยกล้ามเนื้ออ่า
หัวเราะมาก ยิ้มมากเออ
ยิ้มมากร้องไห้มาก
ร้องไห้มาก เอ๊ะ มีร้องไห้มากด้วยนะ
<laughs> มีร้องไห้มากด้วยแบบทำยอดไม่ถึงอะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะก็คือในเรื่องของเอ่อการที่เราแสดงอารมณ์มากๆกล้ามเนื้อในบริเวณนั้นเนี่ยจะหดเกร็งตัวอยู่นานทีนี้พอหดเกร็งตัวมากๆมันก็จะเริ่มไม่คลายละ
<laughs> อ่า ฮะฮะ ครับ
อ่ามันก็จะหดเกร็งตัวอยู่นานทำให้เกิดริ้วรอยขึ้น
ครับ
ขึ้นเห็นได้ชัดนะคะ
ครับ
ซึ่งริ้วรอยเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดที่หว่างคิ้ว
อ่า
หางตาร่องแก้มนะคะในบริเวณเหล่านี้ซึ่งก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องนี้ได้ก็คือตัว
ฮะ ฮะ
Biotinox
อื
อ่า Biotinox ของเราเนี่ยมีสารสกัดที่ชื่อว่าอะเจลลีนซึ่งอะเจลลีนเนี่ยเขามีหน้าที่ในการคลายกล้ามเนื้อ
ม ครับ อ๋อ คลายกล้ามเนื้อ
คลายกล้ามเนื้อซึ่งคือหน้าที่ของเขาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัวโบท็อกซ์ที่ใช้ฉีดในการคลายกล้ามเนื้อเหมือนกัน
อ๋อ พอพูดถึงคลายกล้ามเนื้อปั๊บนึกถึงเวลาปวดเมื่อย
ปวดเมื่อยคลายกล้ามเนื้อไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
เป็นกล้ามเนื้อบริเวณผิวหน้า
อ่า ใช่กล้ามเนื้อผิวหน้าที่เวลาหดตัวแล้วทำให้เกิดริ้วรอยขึ้นใช่ค่ะทีนี้มันก็จะช่วยในการคลายกล้ามเนื้อทำให้ริ้วรอยเนี่ยหายลงเจือจางลงได้เออจางลงได้
ที่มีการหดหดเกร็ง ครับ อืม ครับค่อยๆจางลง คือเหมือนกับกล้ามเนื้อที่มันเกร็งมันค่อยๆคลายตัว
ใช่ค่ะ
ประมาณแบบนั้นครับ
อ่าตัวนี้ Biotinox ค่ะและที่สำคัญมันจะมีอาหารผิว
ครับ อ่ะ
อย่างหนึ่งอาหารผิวเนี่ยจะมีที่ที่ช่วยในการชะลอริ้วรอยหรือว่าลดเลือนริ้วรอยเนี่ยค่ะหลักๆเลยก็คือวิตามิน A
ครับ
วิตามิน C
ครับ
วิตามิน E นะคะแล้วก็โคเอนไซม์
ครับ
คิว สิบ
ครับ
สี่ตัวนี้เนี่ยเป็นสี่ตัวหลักที่ขาดไม่ได้เลยในการต่อต้านริ้วรอยหรือว่าชะลอริ้วรอย
เอ ซี อี Coenzyme คิว เท็น
ใช่ค่ะเพราะว่าวิตามิน A เนี่ยนอกจากช่วยในการผลัดเซลล์ผิวแล้วเขายังช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
ฮะ อื
ได้ด้วยนะคะวิตามิน
มครับ
C หลักๆเลยเนี่ยเน้นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเป็นหลักนะคะแล้วก็ลดการอักเสบของผิวด้วย
ครับ
ส่วนวิตามิน E ก็ช่วยลดการอักเสบของผิวแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของคงความชุ่มชื้นให้กับผิวซึ่ง
อืม
การขาดความชุ่มชื้นนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดริ้วรอยเหมือนกัน
ครับ
พวก fine line หรือว่า
ครับริ้วรอยเล็กๆเอ่อ
ริ้วรอยตื้นๆใช่ต่างๆ
ริ้วรอยเล็ก ๆตื้น
เป็นริ้วๆอ่าอันนั้นนะคะจะสำคัญมาก
ๆ ต่างๆอืม
และที่สำคัญค่ะโคเอนไซม์ คิว เท็น นี่ขาดไม่ได้เพราะว่าจริงๆโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยร่างกายเราสร้างได้ตามปกติอยู่แล้วแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อายุมากขึ้นเนี่ยเซลล์มันก็จะทำงานได้น้อยลงทำให้สร้างโคเอนไซม์คิว
ครับ อา อื ม
เท็น ขึ้นมาได้น้อยลง ก็จะทำให้เกิดการร่วงโรยหรือว่าเออเป็น
ครับ
aging ตามมานะคะ
ครับ
ใช่ซึ่งฉะนั้นสี่ตัวนี้ขาดไม่ได้ ซึ่งสี่ตัวนี้เราก็มีในผลิตภัณฑ์ใน สาม กลุ่มด้วยกันอันแรกเลยเนี่ยก็เป็นตัวเอ่อ
ครับ
Regenerate Cream
ครับ
ที่อยู่ในของ กามารัสบูเต้นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีสารสำคัญที่ชื่อว่า
ครับ
Radiant ซี อาร์
ครับ
หลักๆเลยคือมีวิตามินวิตามินซีนั่นเองที่ช่วยในการชะลอวัย
ครับ ครับ
ทีนี้วิตามินซีนี้เนี่ยช่วยในการชะลอวัยไม่ใช่เรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอย่างเดียวเขายังช่วยในการลดความหมองคล้ำหรือว่ายับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวหรือว่าเมลานินเนี่ยได้ด้วย
อา ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะครอบคลุมในเรื่องของ aging ทั้งหมดนะคะ
อื
ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยหรือว่าผิวหมองคล้ำก็ตามนะคะ
ม ครับ
แล้วก็นอกจากนี้อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Renewal อี คิว เท็น ตัวเนี้ยเขาจะมีทั้งวิตามิน
ครับ
A แล้วก็วิตามิน A E แล้วก็โคเอนไซม์
ครับ
คิว เท็น อยู่ในตัวเลย
ครับ
ก็คือมีตัวกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว มีตัวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
เออ
แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าได้หมดนะคะพร้อมกับสารสารต้านอนุมูลอิสระก็คือโคเอนไซม์
ครับ ครับ
คิว เท็น เองด้วย
ครับ
ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือวิตามิน E
อืม
ซึ่งวิตามิน E ของ Giffarine จริงๆ แล้วจะมีทั้งซูเปอร์วิตามิน
ครับ
E ซึ่งซูเปอร์วิตามิน E เนี่ยเขาจะมีโครงสร้างวิตามิน E ที่ถูกบิดไปนิดนึงทำให้ฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระเนี่ยสูงขึ้น
ครับ
สี่สิบถึงหกสิบ
ครับ
เท่าเลย
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็
คือคือมันเข้มข้นกว่าเดิม
ใช่
มากกว่าเดิม การต้านอนุมูลอิสระ
ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระใช่ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการต้านอนุมูลอิสระเนี่ยแน่แน่นอนว่ามันจะช่วยในการชะลอวัย
ครับ
นะคะ มันก็จะได้มากขึ้นถึง สี่สิบถึงหกสิบ เท่าถ้าเทียบกับวิตามิน E โดยทั่วไป
ครับ
อ่าใช่ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการช่วยในการดูแลเรื่องของริ้วรอยของเรานั่นเองนะครับถือเป็น
ใช่ค่ะอืม
ต้องเรียกว่า จะบอกว่าเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์ก็ได้นะคุณนุกนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องบอก คือถ้าใครยังไม่เคยลองใช้เนี่ย แนะนำให้ลองใช้ดูก่อน
ใช่ค่ะ จริงๆใช้ร่วมกันได้หมดเลยนะคะที่ดีที่สุดก็คือการเติมคอลลาเจน
อืม
การได้รับสารอาหารผิวที่ที่ช่วยในการชะลอวัยอย่างครบถ้วน
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็น เอ อี ซี หรือว่าโคเอนไซม์
ครับ
คิว เท็น เองก็ดีนะคะ และที่สำคัญใครชอบแสดงอารมณ์คือยิ้มค้างบ่อยๆเนี่ยอาจจะมีริ้วรอยเกิดขึ้น
อา
Biotrinox ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้
ครับ สมมุติว่าถ้าผม ผมเห็นผลิตภัณฑ์ชุดนี้ปั๊บ แล้วผมบอก เอ๊ะ คุณนุก ผมอยากใช้ทั้งเซตนี้เลยเนี่ย ผมต้องเริ่มใช้จากตัวไหนก่อนดีครับเนี่ย
อืม อันนี้วิธีใช้เราต้องใช้จากเนื้อเบาไปหาเนื้อหนักค่ะฉะนั้นเนื้อที่เบาที่สุดเนี่ยจะเป็น
อืม
Abalone Collagen Hya Serum
ครับ
อ่าใช้ได้ทั้ง
ทั้งหน้าและรอบดวงตา
หน้าแล้วก็รอบดวงตาเลยใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเรา
แล้วหลังจากนั้นก็เป็น Biotrinox
ครับ
ค่ะ Biotrinox ก็จะเน้นในเรื่องของเอ่อเฉพาะจุดก็ได้หรือจะทาทั่วหน้าก็ได้นะคะอาจจะทาช่วงแค่หว่างคิ้วร่องแก้มหรือว่าหางตาช่วงที่แสดงอารมณ์บ่อยๆ
อา อา อืม ครับ
เริ่มเห็นร่องลึกขึ้นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นตัว
ครับ
Regenerate Cream หรือว่า
ครับ
Renewal อี คิว เท็น ก็ได้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่อยเป็น
ครับ
Super Vitamin E ค่ะ
เอ๊ะ Renewal อี คิว เท็น นี่ทาเฉพาะกลางคืนอย่างเดียวหรือเปล่าครับ หรือว่า
อาใช่ค่ะใช่เลย Renewal อี คิว เท็น เนี่ยใช้เฉพาะกลางคืนอย่างเดียวเพราะว่าด้วยความที่เขามีอนุพันธ์ของวิตามิน A อยู่นะคะเพืราะฉะนั้นเนี่ยวิตามิน
อ ม
A เนี่ยไม่แนะนำให้ใช้ตอนเช้า
ครับ
เพราะว่าอาจจะทำให้ผิวหน้าไวต่อแสงได้มากขึ้นอันนี้อันนี้เป็นหลักการอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้แค่เฉพาะก่อนนอนจะดีกว่าค่ะแต่ว่าวิตามิน
อืม ครับ อืม
A เนี่ยก็ถือว่าสำคัญมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีงานวิจัยรับรองในเรื่องของ anti aging มากที่สุดมากกว่าวิตามินตัวอื่นๆเลยฉะนั้นตัวนี้นี่ช่วยได้จริงๆค่ะวิตามิน
ครับ ครับ
A
โอ้โฮ ดีจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นวิตามิน A ใช้ก่อนนอนดีกว่า
ใช่ค่ะ Renewal อีคิว
คือก่อนนอนทา Renewal อี
เท็น
คิว เท็น นะครับ
ใช่ก่อนนอน
เอาละครับ วันนี้ได้เรื่องของ
อืม
สาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ไปเยอะทีเดียวนะครับ เรื่องของริ้วรอย
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาอีกครั้งนะคุณนุกนะ
ได้ค่ะ
ริ้วรอยผมจะจางลงแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
<laughs> เอ๊ะ เราไม่ confirm เราไม่ confirm เราไม่ confirm นะฮะ เพราะว่าเราถ่าย
อืม ถ้าขยันทาขยันอ่ามีวินัยต่อตัวเองรับรอง
เอาขยันทาอ่า อืมเขาบอกคน คนเรานะ จะสวยหรือจะหล่อเนี่ย
อืม
จริงๆแล้ว คือเกิดมาเลือกเกิดไม่ได้เนาะแต่เลือกที่จะดูดีได้
อืม ใช่ขึ้นอยู่กับความขยัน
ถ้า ขยัน
ใช่ค่ะ
เท่านั้นเองครับ เอาละครับ วันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผู้สนับสนุนรายการก่อนครับ กิฟฟรีน ซุปเปอร์วิตามิน อี ครับ อยากให้คุณมีสุขภาพผิวที่ดีครับ และที่ไม่ขอบคุณไม่ได้ครับ เภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีครับ ขอบคุณคุณนุชครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่อยากจะพูดคุยกับเราครับ ในรายการสามารถส่งอีเมลมาได้นะครับ ที่ giff me five at giffarine channel dot com ครับ ติดตามความเคลื่อนไหวได้เช่นเดียวกันครับ ที่ Facebook ของเราครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช giffarine channel ครับ หรือชมรายการย้อนหลังก็ได้ครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท giffarine channel dot com ครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมการุณชางประยูรและเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารี ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันครั้งหน้า สวัสดีครับ